I look good.
Okay. On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get.
ค่ะ ตำแหน่งบาสเกตบอลนะคะ ตำแหน่งบาสเกตบอลเนี่ยจะมี ห้า ตัวหลักๆ ค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ point guard ค่ะ เป็นผู้เล่นที่คุมจังหวะและวางแผนเกมรุก มีทักษะการเลี้ยงบอลและจ่ายบอลยอดเยี่ยมค่ะ มักเป็นผู้เล่นที่คล่องตัว และตัวเล็กที่สุดในสนามค่ะ ตำแหน่งที่ สอง นะคะ ตำแหน่ง shooting guard ค่ะ เป็นผู้เล่นที่เน้นการทำคะแนนจากการชู้ตระยะกลางและไกล มีความแม่นยำสูงค่ะ และสามารถสร้างโอกาสทำแต้มด้วยตัวเองได้ค่ะ small forward นะคะ เป็นผู้เล่นที่มีความหลากหลาย สามารถทำแต้มจากวงนอก เข้าทำวงใน ป้องกัน และแย่งรีบาวด์ได้ค่ะ มักมีความสูงและความคล่องตัวพอเหมาะค่ะ power forward นะคะ เป็นผู้เล่นที่เน้นทำแต้มและป้องกันในพื้นที่ใกล้ห่วง มีความแข็งแรงสูงสำหรับการรีบาวด์และบล็อกค่ะ มักจะช่วยกระจายเกมรุกด้วยการชู้ตระยะกลางค่ะ เซนเตอร์นะคะ เป็นผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดในทีม มีหน้าที่หลักคือแย่งรีบาวด์ค่ะ ป้องกันวงใน และใช้ความได้เปรียบด้านความสูงทำแต้มใต้แป้นได้ค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ